ไกลเติบเลยเนาะ โอ้ รถมันคือบ่อยู่ ถืกอยู่ได้พ่อ โอ้ เห็น ยิงเลยพ่อ ถืกอยู่บ่พ่อ ไปอีกจักหน่อยพ่อ มันบัง ไปอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวสิบอกให้ดับดอก พ่อ คือหันดากมาบ่
เห็นบ่
บังเลยพ่อ
บ่ว่า
พ่อ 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 มันไปแล้วบ่ ไปไสล่ะ
บัง
ก็ยังบ่ทันบินนะ
บัง
ถอยหลังเบิ่ง แม่นอยู่ว่าทางหลังมันบ่ เออ เออ เออ
นั่นดิ
โอ้ เจ้าโคอยู่เถอะ มันบังงานนี่ติ บังกกมันพ่อ เลื่อนหน้าไป บังกกมัน ให้มันอยู่ป่องนี่น้อยหนึ่ง เลื่อนออกไปน้อยหนึ่ง นิดเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวสิบอก อีกจักหน่อย ดันอีกจักหน่อย พ่อ เบรกไว้ครับ เครื่องทิ้งเลย ลงเรียบร้อย ถืกคอมัน ลงเรียบร้อย อันนี้
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ เดี๋ยวฟ้าดู ได้ละ โอ้ จุดตายบัง โอ้ย โอ้ นกเขาใหญ่ตัว เอาจะติ้งมา แมบอยู่
ไก่โหดไว้แล้วนะครับ
ไก่โหดได้พอ บังกอโจดให้ยัง ไปอีกไปอีก
โอ้ยตายคือบัง
เอานับ บูใส่โดด โอ้ยตก เห็นบ่ ตกอยู่ได้
บ่เห็นครับ
บ่ มันถืองานทะลุไปใส่ตูบโดด